บริษัท Microsoft เปิดเผยว่ากำลังจะเลิกใช้ Internet Explorer ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่สร้างมานานกว่า 27 ปี และตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ได้หันไปใช้ Google Chrome หรือ Apple Safari ซึ่งในอนาคต Microsoft Edge จะเป็นเบราว์เซอร์แทนที่ Internet Explorer ที่อยู่บน Windows 10 Microsoft Edge ไม่เพียงจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์สร้างประสบการณ์ใหม่ แต่รวดเร็ว มีความปลอดภัยมากกว่า Internet Explorer และยังสามารถจัดการกับข้อกังวลหลักในการทำงานร่วมกับเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน โดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้จนถึงปี 2572 เป็นอย่างน้อย นอกจากนี้รายงาน StatCounter ระบุว่าข้อมูลเมื่อเดือนเมษายน ปี 2564 Google Chrome ครองอันดับหนึ่งของส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 65% ขณะที่ Apple Safari ที่ใช้งานในคอมพิวเตอร์และมือถืออยู่ในอันดับที่ 2 อยู่ที่เกือบ 19% ส่วน Mozilla Firefox อันดับ 3 อยู่ที่ 3.59% และ Microsoft Edge อันดับที่ 4 อยู่ที่ 3.39%